เขาเขาก็อาจจะเข้ามาในสู่ Product List ของภูมิภาคนะครับ อันนี้ยืมเขามาก่อน อ่าเขาก็จะมีนะครับโชว์ให้เห็นเรื่องของ busbar ตำแหน่ง busbar ที่มันจะอยู่นะครับ มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ รวมถึง spout ด้านล่างนะครับ อ่า ตัว circuit breaker นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมว่าเขาทำเจ๋งมากนะ <laughs> เจ๋งกว่า เอ บี บี อีก ถ้าพูดตรงๆนะ เออ อันนี้ผมไม่ได้นั่นนะ แต่เออเขาทำดีเขาทำดีจริงครับ เนี่ยลักษณะของ Earth นะครับ การ close เข้า close ออกมันทำงานยังไงนะครับ ตำแหน่งที่มันติดตั้งอยู่มันอยู่ตรงไหนนะครับ เคเบิลนะครับ ขึ้นมาแล้วมีสอง terminal อันนี้มีสามเลย โอ้ดี หนักเลย วี ที นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งไหน ไปเชื่อมต่อแบบไหนนะครับ อ่า อ่า ตัวตัวตู้ low volt นะครับ อยู่ณตำแหน่งไหน อ่า ด้านบนนะครับ Arc Chamber นะครับ ตัวระบายแรงดัน arc นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหากับการ renovate เหมือนกัน ซึ่งผู้ผลิตบางเจ้าเนี่ยก็จะบอกว่า เอ้า การระบาย arc ด้านบนเนี่ยต้องการพื้นที่กี่เมตร อย่างเงี้ย แล้วดีไซน์ sub รุ่นเก่าๆ บางทีมันไม่ได้ มันไม่เป็นไปตามสเปคนะครับ ก็ ก็ต้องมาว่ากัน หรือฝ้าหรืออะไรออกเพื่อให้มันมีพื้นที่เพิ่มก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยการ plug in plug out ตัวเบรกเกอร์นะครับ เออ ผมว่าเขาทำดี ทำสไลด์มา เอ้ยเขาเรียกไม่ได้สไลด์สิ เป็นแอนิเมชันทำมาดี น่าจะลงทุนสูงอ่ะ ผมว่าดูทรงแล้วอ่ะ โอ้โห เจ๋งมาก
ชัด
อืม แล้วชัดเจนครับ
ภาพชัดด้วย
อ่า แล้วมีความใกล้เคียง ใกล้เคียงกับสเปค เอ็ม แปด มาก ผม ผมกล้าพูดเลยว่ามีความใกล้เคียงที่สุดละ แต่ไม่ยากกับเข้า Product List มาที
เดี๋ยวต้องมีคนเอาไป
เออ
ไปจีบมาขาย
เออ กวักมือเรียกเลย มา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 